ครับนี่คือนะฮะเรามาที่ชนบทเลยนะฮะที่ชนบทเลย นะครับแต่ที่นี่คือร้านขายผักชี ซึ่งคนญี่ปุ่นทำผักชี เขียนว่าผักชีเลยนะผักชีทำให้โด่งดังถึงขนาดทีวีมาขอถ่ายทำและคนที่เกลียดผักชี คนที่ไม่ชอบผักชีก็สามารถทำให้อร่อยได้ โดยการเปลี่ยนผักชีเป็นคล้ายๆเป็นเพสโต้นะเพสโต้ก็คือตัวเอาไว้จิ้มกับปลาเอาไว้จิ้มกับผักเอาไว้จิ้มกับขนมแล้วไม่พอคนที่เกลียดผักชีนะฮะ สามารถนะครับเอามาทำเป็นคุกกี้เอามาทำเป็นขนมอะไรต่างๆได้นะครับคือมาแปรรูปนั่นเองนะครับในเศรษฐกิจที่ไม่ดีนี้นะฮะก็สามารถทำให้ทุกคนนะมียอดขายได้ดี ก็คือยืดหยุ่นนั่นเอง ถ้าเรารู้จักการยืดหยุ่นเราก็จะขายดีนั่นเองครับแล้วก็นะถ้าประเทศไทยปลูกผักชีก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่นี่ปลูกผักชีในประเทศญี่ปุ่นทำให้ทีวีโด่งดังของญี่ปุ่นมาถ่ายทำนี่เราอยู่ที่ขอยืดนะนี่คือ ชนบทแห่งหนึ่งนะฮะชนบทแห่งหนึ่งเลยนะฮะรถไม่ค่อยได้วิ่งกันนะฮะรถไม่ค่อยได้วิ่งกันแต่นะฮะลองดูสิครับว่าเรากำลังจะขอถ่ายทำอยู่ เดี๋ยวเราได้ดูแป๊บหนึ่งเพราะเดี๋ยวจะมีที่ปลูกผักชี แล้วก็มีอีกที่หนึ่งเราต้องย้าย เราก็เลยรีบถ่ายพวกนี้ไว้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นก่อน นะครับโดยเขามีการตกแต่งน่ารักไหมฮะการตกแต่งการ layout แล้วก็มีการซื้อทางตู้หยอดเหรียญต่อ มีผักชีมี เราเข้าไปใกล้ๆไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันสะท้อนแสงครับ เข้าไปดูข้างในครับ จะเริ่มถ่ายกันยัง อยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะครับเดี๋ยว นี่ก็เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยดูดิมีคนมาเยอะแยะเลยเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์จะมีคนมาเยอะแยะเลยนะนี่ครับ คนโด่งดังเนี่ยมาถ่ายกันเยอะเลยนะฮะ และนี่ก็คือคุณเจ้าของครับ เดี๋ยวต้องรายงานต้องรีบเข้าต้องรีบจบก่อน เดี๋ยวจะเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยว จะ โอเคงั้นเราต้องรีบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวก็ฝากให้เพื่อนๆได้เห็นเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อนๆในช่วงวิกฤตในช่วงลำบากนี้เราสามารถยืดหยุ่นเปลี่ยน เอาของญี่ปุ่นแปลกๆที่ไม่เคยมีในประเทศไทยเอามาขายก็โด่งดังได้เช่นกัน นะถ้าเราพูดภาษาไทยได้ก็คือ คนไทยพูดไทยได้เป็นเรื่องธรรมดา คนไทยพูดญี่ปุ่นได้เป็นเรื่องแปลก คนไทยปลูกผักชีเป็นเรื่องธรรมดา คนญี่ปุ่นปลูกผักชีเป็นเรื่องไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นคนไทยจะปลูกต้นไม้ญี่ปุ่นอะไรที่ไม่ธรรมดาก็ฝากเป็นข้อคิดอย่างนึงครับโอเคทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมทำสิ่งใหม่ได้สิ่งใหม่โอเคครับแล้วเดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆได้เห็นกันอีกนะครับ นี่เป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ